สวัสดีวันฝนตก พี่น้องครับ สวัสดียามมื้อแลงฝนตกพี่น้องเอ๋ย นะครับเบิ่งปุ้ยบรรยากาศ นั่งอยู่ใต้เฮือนน้อยพี่น้องครับเนี่ย นั่งอยู่ใต้บ้านกุฏิหลังน้อยของจารย์ร้อยนะครับ ฝนตกแห้งพี่น้องครับ ดีใจหลายหลังจากที่บ่ตกมาหลายมื้อ มันอัดอั้นมาหลายมื้อพี่น้องครับลงบักย่างแห้งเลยครับบัดนี้ เบิ่งหนองหนองไม้ของจารย์ร้อย นะครับหนองเตรียมเลี้ยงปลาดุก นะครับโอ้คือสิได้น้ำหลายละบาดนี่ น้ำสายยางสิบ่ได้เปิดแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้นะครับ ว่าหันไล่สด ไล่บ่ได้พี่น้องครับ สัญญาณบ่มี ก็เลยขออนุญาตถ่ายคลิปแทนบาดเนี่ย บาดทีโท ควันมักไงเลยพี่น้องเอ้ย คักแล้วคักแล้วพี่น้องคักแล้วมาเนี่ย ฝนมาแล้วฝนมาแล้วเดี๋ยวขึ้นเบิ่งเทิงเฮือนก่อน โอ้ ฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ย นี่ขึ้นมาเทิงเฮือน เบิ่งบรรยากาศครับ สุดยอดเลย เศร้าไห้เศร้าหน้าก็ดีอกดีใจบาดนี้ฝนตกคราวเดียวน้ำหงแล้วพี่น้องครับ น้ำหงแล้วฝนตกคราวเดียว น้ำสิเต็มหนองปลาดุกระบาดเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ยแนมเบิงฟังโขงพี่น้องครับ แนมเบิงฟังน้ำโขงทั้งพุ่น เมืดหมอกไปเบิดเลย นะครับ เอามาให้น้ำท่วมหนองจากบาทดูสิได้ปล่อยปลามืออื่น นะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานนี่ฮื้อหนองแล้ว ฮื้อต้นกล้วยแล้วบาดนี้ฝนมาพอดีพี่น้องครับได้น้ำฝนใส่ ฝนแห้งครับพี่น้องครับสบายดีครับฝนแห้งยามมื้อแลงครับ พอดีสิได้น้ำใส่หนองปลาดุกเลี้ยงเลี้ยงปลาดุกไหม อุ้ยสาใจครับมื้อนี้ นี่ครับ แนมไปฟังน้ำโขงพี่น้อง มืดเบิดเลยนะครับ ตอนนี้จานลอยอยู่ทั้งเฮือน อยู่ทั้งบ้านกุฏิน้อยนี่ละ น้ำกำลังสีท่วม เบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องครับ ได้ฟิวเลยพี่น้องมาได้ได้ฟิวเลย ปาดที่โถ เอาได้หลายให้เต็มหนองเด้อน้ำให้เต็มหนองเลย น้ำไอ้หนองปลาดุก นะครับเมื่อวานนี่พักกันเฮือเฮือต้นกล้วย สูบน้ำเน่าออกนะครับเพราะว่า มันเป็นน้ำปูนใหม่เมื่อนี้ฝนตกใส่พอดีพี่น้องครับบัดนี้ โอ้ยคักหลายคักหลาย อัดอันมาหลายมือแล้ว ฝนตกฝนตก ฝนตกยามมื้อแลงพี่น้องเอ๋ย สุดยอดเลยครับมื้อนี้ แหม ตกแห้งพร้อมพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหนองปลาดุก แต่ว่าตอนนี้ไปเพราะท่านได้บ่มีคันห่ม นะครับ นั่งเล่นอยู่ใต้ล่างเฮือนนี่ล่ะ เสียงฝนกับบรรยากาศ ลมเย็นๆใครแน่ฟ้าบ่เหลื่อมฟ้าบ่ฮ้องพี่น้องนะครับก็เลย ขออนุญาต ขออนุญาตเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งได้นะครับเนื่องจากว่า ฝนตกอย่างเดียว บ่มีลมแห้งบ่มีฟ้า บ่มีฟ้าเหลื่อมบ่มีฟ้าฮ้องนะครับ โอ้ยเอาคักๆให้มันเต็มหนอง แล้วจังไหนฝนเดียนจังหน่อยเสียผ้าไปเบิ่งหนองป่าว่า น้ำมันจะได้หลายปานใดพี่น้องครับนะครับ จานร้อยว่าสิเปิดน้ำก๊อกใส่ แต่ว่าพอดีฝนมาพอดีได้การเลยพี่น้องได้การเลยนะครับ แล้วจังหน่อยสิพาย่างไปเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศกำลังสีเอื้อนครับจังหน่อย ว่าหันตกแห้งครับพี่น้องครับ น้ำในบ่อสิเกิดหลายบ่อ นะครับหนองใหม่ บ่มีขั้นโฮมก็จะสิพาย่างไปเบิ่งพี่น้องครับนี่ครับเบิ่ง จักแห้งบ่แห้งครับน้ำไหลเข้ามาฮอดเฮือนแล้ว นะครับนี่ น้องบูบูข่อย บ่ได้ล้างเลยมื้อนี้ นี่ครับเบิ่งข้างหลังครับพี่น้องเต็มแล้ว ตกคือจังสุดนั่นนอนไหลเข้ามาเต็มตารางเฮือนพี่น้องครับเนี่ย แต่อันนี้ตกแห้งอยู่บาทเดียว แต่เริ่มซาไปแล้วครับพี่น้องครับเนี่ย แต้มไปพูนมันไปทั้งฝั่งโขงพุ่นพี่น้องครับ คือสิได้เก็บเห็ดละบาทเนี่ย เห็ดไปตาออกดีครับพี่น้องเอ้ย อู้นผลเบิ่งบรรยากาศพุ่น นะครับขึ้นไปทั้งเฮือนตรงหันตกแห้งครับ พอลงมาตารางเริ่มเศร้าแน่จังน้อยเลยพี่น้องครับเนี่ย ต้นไม้ต้นไรสิได้ ถือน้ำฝนสิได้ซื่นแหละครับบัดเนี่ย โอ้ยตกแห้งๆวันจักชั่วโมงหนึ่งในเต็มหนองเลยครับพี่น้องน้ำ แต่สิพาไปเบิ่งหนองปลาดุกก่อน หนองเลี้ยงปลาดุก หาอะไรใส่หัวสักบาทก่อนพี่น้องเอ้ย กั้นโฮมกับบ่ได้เอาไว้ครับ นี่ได้แล้วแนวใส่หัวพี่น้องเอ้ย <laughs> เอานี่ละครอบหัวไปเลยเอาหมอนี่พี่น้องนี่ โอ้โทรศัพท์สิบ่เปียกฝนสติบัดเนี่ย ก็สิบ่คือเก่าเตี่ย ก็สิไปเบิ่งหนองปลาดุกจักหน่อยพี่น้องครับ เมื่อวานพากันเหือ ต้นกล้วยท่อนกล้วยขึ้น นะครับเตรียมถารับน้ำฝนเตรียมเอาปลาดุกมาลงพี่น้องครับเดี๋ยวเสียคลิปสู้เบิ่งดอกพี่น้องนะครับย่ามเอาปลาดุกมาลง นะครับบ่อซ้ำนี่สิลงจักตัวนะครับพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาได้ นะครับว่าบ่อซ้ำนี่ผู้เคยเลี้ยงนะครับเด้อขอคำปรึกษานำ บ่อได้น้อยซ้ำนี่สิลงปลาดุกประมาณจักตัวนะครับ ให้พี่น้อง นะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกเบิ่งนะครับว่าบ่อซ้ำนี่มันสิเหมาะกับปลาดุกจักตัวนะครับพี่น้องครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันครับ โอ้ยฝนตกฝนตก มาศาลาน้อยพี่เฮา ไอ้ยาน้ำท่วมขาแล้ว โอ้หลายเติบพี่น้องครับ ฝนตกแห้งครับหลายเติบ จานร้อยว่าสิเป่งน้ำใส่ครับดึงสายยางมาอย่างดี ดึงสายยางมาอย่างดีพอดีฝนมา ก็เลยบ่ได้เปิด บ่เปลืองน้ำเลยบาดนี้เอาน้ำฝนซะก่อน ครับ นี่ครับพี่น้องบ่อซ้ำนี่แหละครับกว้างประมาณ กว้างประมาณห้าเมตร สี่เมตรกว่าครับความกว้าง ความยาวประมาณ ความยาวประมาณเจ็ดแปดเมตรนะครับประมาณเจ็ดหรือแปดเมตรนะครับความยาวความกว้างประมาณสี่ถึงห้าเมตร พี่น้องว่าสิลงปลาดุกได้จักประมาณจักโตนะครับ อ่ะผู้ใดเคยเลี้ยงบอกจ๋าลอยได้พี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามาบอกแน่นะครับบ่อซ้ำนี่ สิได้เลี้ยงปลาดุกได้ประมาณจักโต นะครับจ๋าลอยคิดไว้ว่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตัว หนึ่งพัน ตัวถึง หนึ่งพันห้าร้อย ตัวน่าจะโอเค นะครับ แต่ว่าผู้เคยเลี้ยงก็แนะนำจานร้อยมานำก็ดีพี่น้องครับนะขอความคิดเห็นนำนะครับ อยู่สระน้อยตอนนี้ นี่นะครับ ความกว้างนี่ก็ประมาณห้าเมตรสี่เมตรห้าเมตร ความยาวประมาณเจ็ดถึงแปดเมตรนะครับในความยาวนะครับ ขนาดของบ่อลึกลึกก็ประมาณ เพียงหัวเข่าถึงเอวนะครับมองลึกสุดก็ฮอดเอว นะครับมองประมาณสำนี้กับเพียงหัวเข่าเพียงขาแข้ง นะครับ จะร้อยกะกะปริมาณเบิ่งว่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวหรือว่า หนึ่งพัน ตัวประมาณนี้นะครับเป็นตาไหนเป็นตา ใหญ่เมื่อหนาบ่นะครับอยากลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องนะครับ พอดีเลยถ่าฝนมาฝนมาข้าวเดียวพี่น้องเอ้ยบึ้มเลย นะครับได้น้ำหลายเติบ บาดนี้ก็สิเปิดน้ำสายยางเอานะครับเพิ่มเติมให้มันเต็มฮอดพี่นะครับพี่น้อง ให้มันฮอดตีนขอบบ่อพี่นะครับ เมื่อวานเหือต้นกล้วยออกพี่น้องครับซุปมันเปื่อยมันเน่าเหือออกมานะครับ สะต้นกล้วยขึ้นมาเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ก็เลยเตรียมน้ำใหม่นะครับ แล้วก็สิเอาจอบมาลง เอาผักตบมาลงนะครับเพื่อสิให้มันเป็นโฮมหน่อยๆสำหรับลูกปลาดุกหน่อย นะครับ ลูกปลาดุกอยู่ทางนี้เพิ่นขายกับประมาณตัวละบาทนะครับ ตัวละบาท นะครับสิลองมาลงเบิ่งจัก จักพันห้าหรือพันหนึ่งจังสี่นะครับแต่ว่ากะกะปริมาณบ่ถือ นะครับลองเบิ่งซะก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับ บ่อปลาดุก ทำเองนะครับนี่ พากันเฮ็ดเองครับพี่น้องครับ <laughs> ฉาบปูนเองเทเอง นะครับหลายสร้างสร้างหลายๆคนร่วมกันเฮ็ด นะครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสิเอาน้ำฝน ใส่ เมื่อแรงคาดว่าสิตกอีกอยู่ครับพี่น้องเพราะว่ายังครึ้มอยู่นะครับเบิ่งขี้ฟ้ายัง ขี้ฟ้ายังครึ้มอยู่นะครับคิดว่าสิตกแห้งอีกอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย นะครับ อยู่บ้านหลังน้อยๆนะครับ ปูนก็เหลือพี่น้องเหลือสองสอบ นะครับปูนเอามาสิบกว่าสอบ นะครับเหลือสองสอบ ใส่น้ำยากันซึมพร้อมนะครับเพราะว่า พี่ <coughs> น้องว่าใส่น้ำยากันซึมน้ำมันจังสีบ่หัว มันจังสีบ่ซึมนะครับเวลาเฮาเลี้ยงปลามันก็สิอยู่ได้ดนนะครับ น้ำตัวเมื่อวานสูบออกน้ำมันเริ่มเขียวเริ่มดำแล้ว มันนี่น้ำฝนเขาไหมพี่น้องครับบัดนี้โอ้ยโกปันหยังบัดนี้ สิได้เปิดน้ำซะอีกหน่อยเดียวครับบ่หลาย พอได้น้ำฝนแล้ว ฮ่าฮ่า แก้วเลยตกถึกมือครับพี่น้องเอ้ย สวดยอดสวดยอดเลย อืม แหมครับบรรยากาศ หัวสวน นะครับ ต้นหมอกต้นไม้บักหอกบักฮุงต้นคา นะครับเนี่ยต้นคากอคาผักเม็กกำลังออกงามๆ นะครับ บักม่วงบักขามนะครับในต้นขามนะครับต้นบักขามกำลังงามต้นบักม่วงเป็นหมากสนั่นครับพี่น้องครับบักม่วง แต่ว่าซุ่มซุ่มบักม่วงตัวนั้นเบิดแล้ว นะครับแต่ว่าตัวนี้สิเป็นบักม่วงสามฤดู ที่จะร้อยปลูกไว้ปีกายปีก้อนนะครับนี่ครับเป็นหมากสนั่นละครับเนี่ย หอยอ่อนต้อนเอี้ยนเตี้ยนละครับบักม่วง เนี่ยครับพุ่นดูพุ่นก็มี นะครับนี่คือมะม่วงสามฤดูมีอยู่สองต้นครับสามฤดูนั่นต้นหนึ่งนะครับ ปลูกไว้สองต้น นะครับนี่ บรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ยฝนกำลังสิเศร้าบัดนี่ คือเศร้าไว้แท้น้ำบ่ทันได้หงน้องเลย กะว่าสิได้เต็มหนองแท้ครับเบิ่งขี้ฟ้าเพิ่นมาว่าหันมืดครึ้มมาทีเดียวเชียว นะครับ เอายามมื้อแลงพี่น้องเอ้ยสำบายดีนะครับมื้อฝนตก นะครับ มาเบิ่งหนองปลาดุกกับจานร้อย นะครับเบิ่งหัวเบิ่งสวนเบิ่งบักมี่บักม่วงน้ำกันพี่น้องเอ้ยนะครับ บรรยากาศดีๆ นะครับกับบ้านกุฏิบ้านหลังน้อยของฉันเพิ่นว่า นะครับอ่ะ โอ้ถือฝนแล้วพี่น้องถือไอฝนแล้วบัดนี้ อืมนี่แม่นบอ เอาพี่น้องครับลองคอมเมนต์มาเบิ่งพี่น้อง นะครับ ว่าประมาณซ้ำใดหนองซ้ำนี่ นะครับสิได้ลงปลาดุก ประมาณจักโต นะครับจักร้อยจักพันนะครับผู้ใดเคยเลี้ยงก็ลองแนะนำจานร้อยมาแน่นะครับพี่น้องครับ อ่ะจานร้อยกับบ่เคยหู้ ในการเลี้ยงปลาดุกว่าหนองซ้ำนี่ใส่จักโตนะครับ คันว่าปล่อยก็ปล่อยเลยผู้เฒ่าว่าว่าประมาณนี้โอ้ยพันหนึ่งบางคนว่าพันห้าบางคนว่าสองพัน นะครับ ก็ลองเบิ่งซะก่อนพี่น้องนะครับเพราะว่าน้ำเฮาก็ได้กับบริวารประมาณซ้ำนี่บริเวณซ้ำนี่นะครับแต่ว่ายามเฮาปล่อยปลาหน่อยๆมันก็สิโอเคอยู่แต่มันใหญ่มาแล้วมันสิแหย่กันบ่นะครับ เดี๋ยววินิจฉัยเบิ่งเดี๋ยววิเคราะห์เบิ่งกันแล้วกันนะครับเอาโอเคพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องนะครับ ถือฝนแล้วเดี๋ยวสิไปหาซวยหัวจักบาทก่อนบัดนี้ย่านเป็นหวัดเป็นไอ นะครับพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศฝนตกมื้อนี้ตกแห้ง แต่ว่าตกแห้งตกข้าวเดียวนะครับ ตกแห้งอยู่ตกข้าวเดียวน้ำกะไหลค่อนทางอยู่ดอก นะครับ ครับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆพี่น้องครับเอาสำบายดียามมื้อแลงพี่น้องครับ สำบายดียามมื้อแลงครับสำบายดียามมื้อแลงครับผม น้องปลาดุกจ่าร้อยครับ ขอบพระคุณครับเอาคำนี้แรงนี่เอาซ้ำนี่ก็แล้วกันพี่น้องครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ